ไอ้น่าเบื่อชะมัดเลยแฮะว่าแต่ทำไมฉันต้องมาติดคุกด้วยล่ะเนี่ย
โอ้ยก็นั่นนะสิทำไมพวกเราต้องมาติดคุกซ้ำซ้อแบบนี้ด้วยเรา
ฮะ
เอ้ยไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมกันล่ะทำไมกันนะ ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยฮ่าฮ่า
เฮ้ยเลิกโวยวายเดี๋ยวนี้เลยนะเอ็นเจ
โอ้ยอะไรเล่า
ก็ที่เราต้องมาติดคุกในวันเนี้ยมันก็เป็นเพราะเธอยังไงเล่า
เอ้ยทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะอย่ามาใส่ร้ายฉันนะไฟ
เฮ้
ฮะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายเธอนะก็ที่เราต้องมาติดคุกกันแบบเนี้ยเพราะเธอทำแบบนั้นยังไงล่ะ
ฮะ
เมื่อวานเนี้ยตอนกลางวันเธอเองไม่ใช่เหรอที่ดันไปได้ยินมาว่าวิลเลเจอร์คนหนึ่งมีแครอททองคำเก็บไว้ในบ้านเธอก็เลยตัดสินใจจะย่องเข้าไปขโมยมาน่ะ
มองซ้ายมองขวา ชึบฮึบ ไม่มีคน ชึบชึบกระดึบกระดึบค่อยๆเข้าไปเงียบๆเฮ้ยมองซ้ายมองขวาอีกทีนึงฮ่าฮ่าฮ่า
ส่วนฉันที่แค่เดินผ่านมาเฉยๆก็มีเธอโผล่ออกมาจากบ้านแล้วก็เรียกฉันเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยชิกกี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามานี่สิเร็วๆสิ
เฮ้ย อะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ยอย่าถามมากนะเข้ามาแล้ว
ว่าแต่เธอมาทำอะไรในบ้านคนอื่นเขาเนี่ยเอ็นเจ แล้วพอโดนจับได้เพราะว่าฉันอยู่กับเธอฉันก็เลยโดนจับมาด้วยเนี่ยไง
โอ้ยขโมยอะไรกันไม่เห็นเข้าใจเลยไม่ได้ขโมยสักหน่อย
โอ้โหหลักฐานคามือเลยเอ็นเจกินต่อหน้าต่อตา
เอ้ยถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าคนเราอ่ะต้องมีน้ำใจกันไม่ใช่หรือไงเราก็แค่แครอททองคำอันเดียวไม่เห็นต้องจับเข้าคุกเลยนี่นาเฮ้ย
เฮ้ยได้ที่ไหนกันเล่าแล้วไหนล่ะคำว่าแบ่งปันน่ะไม่เห็นจะแบ่งฉันบ้างเลย
อ๋อแครอทของนายน่ะไม่มีหรอกเอาไอ้นี่ไปกินได้ไหมล่ะ
หาอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันคบเพลิงเธอจะให้ฉันแทะไหมหรือไงเล่า
โอ้ยสำหรับนายฉันก็มีให้เท่านี้นี่แหละแครอทน่ะฉันอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตไปเอามันเลยนะทำไมนายถึงอยากกินแครอทฉันเล่า
เฮ้ยทำไมเธอต้องลากฉันเข้าไปเกี่ยวตลอดเลยเนี่ย
อ๋อจริงสิฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
หาไอเดียดีๆอย่างนั้นเหรอ
เรามาแหกคุกกันเถอะ
เฮ้ยฉันว่าแล้วเชียวไอเดียดีๆของเธอทีไรเนี่ยไม่เห็นจะเข้าท่าสักรอบเลย
เอ้ยอย่ามาบูบี้ฉันนะถ้าเราแหกคุกแล้วก็เราก็จะได้ออกไปไวไม่ใช่หรือไงเรา
เฮ้ยไม่เอาด้วยหรอกฉันจะนอนอยู่ตรงนี้แล้วฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นจะนอนรออย่างเดียว
เชเก้เอาจริงเด้
ใช่เอาจริงฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว
ทำไมนายถึงไม่สู้ชีวิตบ้างล่ะถ้าชีวิตมันสู้มานายก็ต้องสู้กลับสิ
ไม่เอาด้วยหรอกเธอจะสู้ก็สู้ไปคนเดียวเลยฉันไม่สู้ด้วยแล้ว
เอ้ยแต่ละมือแต่ละเดย์มีแต่แนวมาให้ติ้งฉันละปวดเหตุกุมหากับนายจริงๆเลยอ่ะเฮ้ย
เธอพูดภาษาอะไรของเธอฉันฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเรื่องของฉันน่ะ
เฮ้ยเอาเป็นว่าเธอจะทำอะไรก็ทำไปเถอะเอ็นเจ
ฉันทำคนเดียวก็ได้ฉันไม่ง้อนายหรอกเฮ้อไหนดูสิเฮ้ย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 แข็งชะมัดเลยอ่ะจะลองกัดดูก็ไม่คุ้มแฮะมันต้องมีทางบ้างแล้วนะเอามือออกไปแบบนี้เอ้ยเอ้ยเอื้อมไม่ถึงเลยอ่ะดันเกิดมาแขนสั้นซะงั้นเอ้ยตรงพื้นมันน่าจะมีรอยแตกบ้างใช่ไหมล่ะถ้ามีรอยแตกแล้วก็ขุดนิดขุดหน่อยฉันก็น่าจะหลุดออกไปได้แล้วหรือว่าอาจจะมีช่องแถวๆนี้โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเชคกี้
อะไรอีกอะเอ็นเจ
ฉันเจออะไรบางอย่างมาดูนี่สิ
เฮ้นั่นมันก็แค่รูระบายอากาศที่เอาระบายกลิ่นคลี่นี่นะ
เอ้ยทำไมถึงมองโลกในแง่ลบขนาดนั้นเรามองให้กว้างหน่อยสิดูตรงนี้สินี่นะมันเป็นช่องระบายอากาศใช่ไหมล่ะแต่ฉันว่ามันดูไกลกว่าปกตินะ
หืม เฮ้ยถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่เราไม่สามารถออกไปในรูเล็กๆอย่างนั้นได้หรอกนะ
ฮะนายคิดว่าแบบนั้นเหรองั้นฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ
หา
เอ้ยไม่ค่อยอยากจะลงไปหรอกนะเพราะฉันนะไม่อยากจะชุบทองยังไงเล่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะเฮ้ยเอ็นเจ
ฉันจะลงไปสำรวจในส้วม
เฮ้ยไม่นะเฮ้ยลงไปทำไมล่ะนั่นน่ะ
เ
อิว
อ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่กลิ่นคลี่เอ้ยขนลุกไปหมดเลยอ่ะกลิ่นฉันมีแต่ขี้อ่ะ
เอ็นเจเธอห้ามเข้ามาใกล้ฉันเด็ดขาดเลยนะอิว
เอ้ยนี่ไปไหนอ่ะชิกกี้
ก็เธอเอาตัวไปจุ่มส้วมมาแล้วอ่ะอย่ามาแตะฉัน
คุยกันก่อนสิ
เฮ้ยบอกว่าอย่าเข้ามาไงสกปรกสกปรกอิวอิวอิวขี้
งั้นฉันจะนอนบนเตียงนายนี่แหละ
เฮ้ย
เตียงเปื้อนขี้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 ฮ่าฮ่าโอ้ยก็ได้ก็ได้
เฮ้ยไม่เอาไม่นอนแล้ว สกปรกชะมัด เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชิกกี้นายได้กินอะไรไหมอ่ะ
หาถ้าให้พูดตรงๆกลิ่นเดียวที่ฉันได้กลิ่นก็คือกลิ่นขี้จากตัวเธอนี่แหละเอ็นเจ
เฮ้ยไม่ใช่กินนั้นเฮ้ยนายไม่ได้กินหรอกินมันเหมือนกับว่านี่มันกินเขาเรียกว่าอะไรนะใช่แล้วกินอิสรภา
เฮ้กลิ่นอิสรภาพอย่างนั้นเหรอแปลกชะมัด
พ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่แถวนี้นี่แหละฉันได้กลิ่นใช่เลยชิกกี้
เพอเจออะไรของเธอน่ะเอ็นเจ
แน่แน่เรามาลองขยับรูปนี้กันดูไหมล่ะ
หา
นายเคยดูเรื่องแนวลึกลับหรือเปล่าทุกเรื่องน่ะหลังรูปมักจะมีอะไรซ่อนอยู่เสมอเลยนะ
What?
และฉันเองก็สงสัยว่ารูปนี้ก็น่าจะมีอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นฉันไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจ
ยายเฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะเอ็นเจทะลุเข้าไปในรูปภาพเดี๋ยวรอฉันก่อนนะเฮ้ย
ยายซะเมื่อไหร่ไม่มีอะไรหรอก
หา
ฉันบอกนายแล้วยังไงล่ะ
เฮ้ย
ว่าที่นี่นะมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แง่
ของจริง
มสุดยอดเลยเป็นอย่างที่ฉันบอกจริงด้วยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
บ้าน่ะนี่มันเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอข้างหลังรูปภาพขนาดใหญ่นี่เป็นประตูลับนี่นะว้าว
ก็ฉันบอกนายแล้วนี่นาฮะ
เฮ้หรือว่านี่อาจจะเป็นทางลับที่นักโทษคนที่แล้วที่อยู่ห้องนี้ใช้หนีก็ได้นะ
ก็พอจะเป็นไปได้อยู่นะ
ว้าวถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็มีโอกาสหนีออกจากที่นี่ได้นะเอ็นเจ
เช็คกี้ลืมสังเกตไปเลยอ่ะทำไมถึงมีประตูให้เลือกตั้ง3 บานล่ะ
อ๋อจริงด้วยสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ๋อคือฉันน่ะปกติแล้วไม่ค่อยมีดวงเรื่องเลือกประตูซะด้วยสิงั้นนายเป็นคนเลือกกันแล้วกัน
เฮ้ยไม่เอาด้วยหรอกฉันไม่ใช่คนต้นคิดเรื่องหนีซะหน่อยแต่ว่านะเอ็นเจถ้าหากว่าพวกเราอยากหนีออกจากที่นี่จริงๆอ่ะเราก็คงจะต้องเลือกทางที่ถูกต้องสักทางแหละ
ถูกต้องอีกแล้วเหรอทั้งชีวิตเนี่ยฉันไม่เคยเลือกทางที่ถูกต้องได้ถูกสักทีเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันไม่รู้ไม่สนด้วยหรอกเธอเป็นคนเลือกแล้วกันใช้เซนส์ของเธอเอานะเอ็นเจ
ใช้เซนส์อย่างนั้นเหรอ
ใช่
ไหนๆวันนี้ฉันก็ลงไปชุบทองมาแล้วเพราะฉะนั้นฉัน จะขอเลือกขอให้เลือกไม่ได้อะกุมเหตุปวดหานะ
เฮ้ยเธอเลิกพูดอย่างนั้นสักทีสิฉันฟังไม่รู้เรื่องนะเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเรามีทางเลือกอยู่ทั้งหมด3ทางนั่นก็คือทางที่มีบล็อกเพชรอยู่ข้างบนทางที่มีดินอยู่ข้างบนแล้วก็ทางที่มีบล็อกทองอยู่ข้างบนเธอจะเลือกทางไหนเอาเร็วเข้าเอ็นเจ
งั้นฉันขอเลือกสีทองกันแล้วกันเพราะว่าฉันไปชุบทองมานี่นาเลือกแล้วนะ
เฮ้ เพราะว่าสีมันขี้สินะ
พร้อมหรือยัง
โอเคโอเคถ้าเธอเลือกสีขี้งั้นก็เปิดได้เลย
โอเคลุยวุ้ยวายปิดประตูทันทีเลยชิคกี้ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ
อะไรอะ อะไรแปลกๆหรอหมายความว่าไงอะเอ็นเจเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายไปเปิดประตูเรียกมันมาทำไมเล่า
ทำไมถึงได้มีคนป่าอยู่ในห้องนี้ได้ล่ะเนี่ยเฮ้ย
ออกไปนะไฟ
ไม่มีทางเลือกแล้วจัดการเลยเอ็นเจย่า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 เฮ้ยย่าเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยออกไปเลยชิคกี้ต้องลุมเลย อย่างนั้นแหละ อ๋ออย่างนั้นแหละ
เฮ้ยย่าย่า
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเลย
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบตายเลยอะเมื่อกี้นี้มันใครกันนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิแล้วหมอนั่นอยู่ๆก็มาโจมตีพวกเราเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยอาจจะเป็นคนที่พยายามหนีและโดนกับดักถูกขังไว้ในนี้ก็ได้นะ
ถูกขังจนเสียสติไปแล้วหรือไงเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
นี่หมายความว่าถ้าหากว่าเราเลือกทางผิดเราอาจจะกลายเป็นอย่างนั้นในสักวันก็ได้นะเอ็นเจ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
เข้าไปทำไมอะปิดประตูเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันติดอยู่ข้างในเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยทำอะไรล่ะชิกกี้นี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยเอ็นเจ เธอตีฉันทำไมล่ะเนี่ย
ก็นายมาแกล้งฉันก่อนทำไมเราแต่ขนาดนายตายแล้วนายก็ยังถูกส่งกลับมาที่คุกอีกอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิก็เรายังไม่ได้ออกไปข้างนอกนี่นะ
เอ้ยทำยังไงล่ะทีนี้
เอาล่ะเหลืออีกแค่2ประตูเท่านั้น เอ็นเจ เลือกอันไหน้
เอ ยอยากจะมัด
ถ้าฉันเลือกนะฉันว่าเราไปบล็อกดินดีกว่าไหมล่ะดูท่าทางจะปลอดภัย
แจ๋วเลยฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันน่ะแต่ว่าสัญชาตญาณของฉันก็ยังเลือกเพชรอยู่ดีเฮ้ยโอ้
เอาเฮ้ยใจเย็นก่อนเอ็นเจ
ยเฮ้ยเกือบเลยฉันเกือบตายเลยอ่ะ
เฮ้ย ว่าแล้วเชียวมันเป็นกับดักจริงๆด้วยสินะเป็นกับดักที่เล่นกับความโลภของคนทั้งประตูเพชรและประตูทองถ้าหากว่าใครโลภจะต้องตาย
แล้วทำไมต้องเป็นฉันที่เจอแบบนี้ตลอดเลยล่ะเนี่ย
ก็เพราะว่าเธอโลภยังไงล่ะ
ว่าไงนะเดี๋ยวก็โดนอีกทีนึงหรอก
โอ้ยรีบไปเถอะน่า
เอาล่ะเจ้าปุ๊บปุ๊บว้าว
สวยชะมัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันคืออะไรกันเนี่ย
เหมือนมีปีโป้แปะบนกำแพงเลยอ่ะกินได้ไหมนะ
เฮ้ยปีโป้อย่างนั้นเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองเอ็นเจตรงนู้นมีประตู
เฮ้ยจริงด้วยแฮะเฮ้ยฉันสายตาสั้นนะฉันก็เลยมองไม่เห็นนี่นะ
อยู่ตรงนู่นไงเอ็นเจเอาแหละไม่มีทางเลือกเราคงต้องกระโดดไปตามทางละ
งานฉันขอนำเอง
ได้เลย
ฮัเจอปุ๊บ
let's go let's go
ฮัเจอไปช้าเปื่อย easy easy
ฮัจึบ ฮัจึบฮัจึบเฮ้ยแต่สีพวกนี้ลายตาชะมัดเฮ้ย
ฮึบ อ้าว ตายตายแน่เฮ้ยฮึบเอ้ยเฮ้ยฮึบไปเจอ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยเกือบไปแล้ว
โอ้ยบล็อกอยู่ไกลชะมัดเลยอ่ะเราจะไปยังไงต่อล่ะ
เฮ้ยจริงด้วยไกลชะมัดเลยแย่ละสิทำไงดี
โอ้ยฉันไม่รู้อ่ะ
อ๋อเอ็นเจ
ฮะ
ข้างล่างนั่นมีบล็อกสลามด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เองฉันเข้าใจแล้วโดดเลยชิคกี้
เฮ้โดดไปทำไมอะ
เอาก็ถ้านายกระโดดลงบล็อกสลามมันก็จะเด้งนายขึ้นไปที่บล็อกสีเหลืองตรงนั้นยังไงเล่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองผัววันนี้ฉลาดชะมัดเลยแฮะ
เงาสงสัยเป็นเพราะแครอททองคำที่ฉันขโมยนะ
ไอ้พูดแล้วก็เซ็งเธอไม่ยอมแบ่งฉันเลยนะ
ลุยเลย
โอเคโอเคเฮ้ยยาฮู ฮึบว้าวถึงในทีเดียว
เอาละตาฉันว้าวฮึบไม่ถึง
เฮ้ยโอ้โหเอ้ย NJ ไปกระโดดมาใหม่เลยนะ
เฮ้ยแล้วทำไมฉันไม่ถึงอ่ะขี้โกงนี่นาโถเอ้ยฉลาดได้แป๊บเดียวตอนนี้รู้สึกเป็นคนโง่เลยเนี่ยเอาละนะฮึบงู ฮัจ้า
เฮ้ยว้าวถึงแล้วแจ๋วเลย NJ
เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้ขึ้นมาที่นี่ซะแล้วอ่ะฉันเกือบตัดใจไปแล้วนะเนี่ย
เอาแหละไปกันต่อดีกว่า
ลุยเลยพวกฮัจ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บฮัจื้อปะจับเฮ้ยว้าวฮัจ้าป้า
เฮ้ยชืบ เฮ้ยชืบ ถึงได้ยังไงกันแล้วน่ะ
ก็เพราะว่าฉันเก่งเลยฉันเปิดประตูทำไมเนี่ย
เอาล่ะตาฉันเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้ว
โธ่เอ้ยไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยรีบลงไปกันเถอะ
เฮ้ยทางลงอย่างนั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็มันดูไม่น่าไว้ใจเลยนะสิ
แต่ว่าที่นี่อาจจะมีเรื่องผีก็เป็นได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิคกี้เฮ้ยนายอย่าแกล้งฉันแบบนี้สิไฟ
เฮ้ยก็เธอดูมั่นใจนักมั่นใจหนานี่นะไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอเอาละเอาละซ้ายขวา
เน่ๆมีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
เฮ้กล่องอย่างนั้นเหรอ
เปิดเลยไหมล่ะ
ได้เลยมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไร
ว้าวอ๋อหอยมีแต่ไม้ไร้สาระชะมัด
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจไม้มันถูกเรียงกันเป็นรูปคำว่า
ฮะ
die ที่แปลว่าตายนะ
จะบ้าเหรอชิกกี้นายเนี่ยคิดเยอะชะมัดไหนดูสิ ยายตายชัวร์เลยพวกเราตายอย่างเขียดแน่ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยไม่มีทางเลือกเราคงต้องไปกันต่อแหละ
เน่ไม่เอาไม้ไปใช้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ไม้อย่างนั้นเหรอจะเอาไปใช้ทำอะไรล่ะฉันไม่รู้อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อจะได้ใช้โอ้
เฮ้ยน้ำ
ฉันว่านี่นะไม่น่าใช่น้ำหรอกจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่ม่านนะม่านสีฟ้าๆเหมือนน้ำเฉยๆจะบ้าเหรอจะมีใครเอาน้ำมาใส่ไว้ในห้องนี้กันเล่ามันจะบ้าหรือไงนี่คุกนะไม่ใช่ทะเลเหรอ
เฮ้อย่างนั้นเองเหรอ
มันคือน้ำมันน้ำจริงๆด้วยน้ำเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยก็บอกแล้วไงน้ำจริงๆด้วยสวยแล้ว
มันมาอยู่แบบนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
แล้วดูเหมือนว่าน้ำเนี่ยจะเต็มห้องแบบเต็มเปี่ยมเลยนะ NJ ไม่มีอากาศให้หายใจเลยแม้แต่นิดเดียวโอ้ตรงนู้นมีทางไปต่อด้วย NJ
เอาจริงดิ
แต่ว่านะ
ฮะ อ๋อเอ้ยพูดอะไรอะฟังไม่รู้เรื่องอะนายพูดภาษาอะไรของนายเนี่ย
ฉันบอกว่าด้วยระยะทางขนาดเนี้ยเราไม่สามารถไปถึงได้แน่นอนเลยอะ NJ
ก็ใช่นะสิ หมดหวังแล้ว
ลุยน้ำไปแบบนี้ไม่ไหวหรอก
มันจะไม่มีทางเลยเหรอ
อ๋อ
โอ้อะไรอ่ะโอ้เหมือนเจออะไรถึงคิดอะไรออกอ่ะ
จริงด้วยสิ NJ พวกเราสามารถใช้ไม้พวกนี้ได้นี่นะ
ฮะเธอเอ้ยเป็นไงสุดท้ายก็ได้ใช้ไม้อย่างที่ฉันบอกโถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้
เฮ้ยถ้าเป็นบ่นโถเอ้ยเธอรู้หรอจะเอามาทำอะไรอะ
ย ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเอาเป็นว่านี่เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูก่อนอื่นฉันจะเอาไม้ที่ได้มาเนี่ยมา craft เป็นโต๊ะ craft ก่อน
โต๊ะครับอย่างนั้นเหรอแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่ไงล่ะวางโต๊ะ craft ลงจากนั้นก็เอาไม้ที่เหลือเนี่ยมา craft เป็นประตูแบบนี้เลยเอาล่ะได้มาแล้ว
เฮ้ยนายคิดว่าตัวเองเป็นโดเรมอนหรือไงอ่ะไม่ใช่ว่านายขาประตูมาแล้วจะโผล่ไปที่ไหนก็ได้นะ
เฮ้ยใช่ที่ไหนกันเล่า NJ
เอา
นี่ตามฉันมาฉันจะสาธิตให้ดู
ไม่เข้าใจอ่ะ
เราสามารถ
เข้าใจแล้ว นายนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าใช่ไหมล่ะ
บอกฉันทีว่านายครับมาเยอะพอแล้วใช่ไหม
อ๋อฉันเหลืออีกแค่2อันเท่านั้นน่ะ
เอาล่ะไม่เป็นไรเราจะเดินหน้าต่อไปแล้วไม่หันหลังกลับโอเคไหมอ่ะ
โอเคเลยฉันว่าระยะทางที่เหลือประมาณเนี้ยมี2ประตูยังไงยังไงก็น่าจะถึง
โอ้เอาล่ะเอาล่ะฉันไปแล้วนะเฮ้ย
โอเคฉันไปด้วย
เฮ้ยทำไมนายไม่รีบวางให้ไวกว่านี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรล่ะฉันจะไปรู้ไหมล่ะว่าเธอพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ฉันบอกว่าให้วางประตูตรงนี้ตรงนี้ยังไงเล่า
โหแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าเธอจะขาดอากาศหายใจตายแล้วนะ
เอาล่ะจากระยะทางฉันว่ารวดเดียวก็น่าจะถึงแล้วล่ะ
เฮ้ยนั่นสินะเอาแหละถ้างั้นไปกันต่อกันเลย
ลุยเลย ชิกกี้ทำไมต้องขยันพูดตอนว่ายน้ำกันด้วยเนี่ย
โอ้ยนั่นสินะฟังก็ไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าที่เนี่ยมืดชะมัดเลยอ่ะ
จริงด้วยสิสวยแล้วล่ะเอ็นเจทางมันยาวขนาดไหนกันเนี่ยรีบวิ่งกันเถอะ
เรื่องวิ่งนี่ถนัดเลย
อย่า รีบออกจากที่นี่กันโอ้ย
โอ้ยชนกำแพงสงัดโอ้เดี๋ยวนะจิกกี้นั่นมันท้องฟ้าใช่ไหมอ่ะ
ไหนไหนไหน
ดูสิชิกกี้ดูสิ
โอ้จริงด้วยเอ็นเจ
เฮ้ยอิสระอิสระท้องฟ้าฮึบท้องฮึบฮึบเงยอิสระฮึบเอ้ยเอ้ยฮึบเอ้ยไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะฉันว่าเราติดคุกอยู่อย่างนี้ดีกว่าไหมเนี่ย
เฮ้ยดันขาสั้นอีกเอ็นเจเอานี่ฉันมีบล็อก
หอยนายนี่รอบคอบชะมัดเลย
กระโดดฮึบ
มาแล้วชิกกี้
โอเคเท่านี้เราก็สามารถขึ้นไปได้แล้ว
ลุยเลย
ลุยลุยลุย let's go
เฮ้ยอิสระสู่ความว่างว้างอันไกลโพ้น
เอ็นเจปีนให้เร็วกว่านี้สิ
ทำไมนายปีนไวขนาดนั้นน่ะอย่าแซงนะไฟ
ปีนให้เร็วกว่านี้เร็วเข้าเร็วเข้าฉันอยากออกไปข้างนอกเต็มทีแล้วอ๋อยช้าชะมัดเลยอ่ะไปแล้วไปแล้ว
รู้แล้วนะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จริงด้วยว้าว
ว้าว
อิสรภาพ
ในที่สุดเราก็สามารถออกมาข้างนอกได้แล้ว
โอ้โหนี่เราถูกขังอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
ก็คุกใต้ดินยังไงล่ะ
เฮ้ยโหดชะมัดเลยอ่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็สามารถแหกคุกออกมาได้ถือว่าสำเร็จ
ใช่แล้ว
ภารกิจแหกคุก complete
สำเร็จ
ยาฮู เอาละครับน้องๆทุกคนถ้าชอบการแหกคุกของพวกเราอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน
กดเยอะๆเลยนะ
แล้วก็พวกเรามีพวงกุญแจชิกกี้ NJ ขายอยู่ที่เพจ Facebook ด้วยนะครับ
โอ้ใช่แล้วอย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันด้วยล่ะน้องๆ
เอาแหละหมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ 4 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ย